สิ่งสิ่งนี้ที่ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งก็คือขายได้ทุกอย่างเลยนะครับ พี่น้องครับตามผมมานะครับ เป็นอาจจะเป็นวัสดุเหลือใช้อยู่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเฮานั่นแหละ ที่เฮาบ่ได้ใช้แล้วที่เฮาถิ้มแล้ว สามารถเอาเอามาขายได้ได้ครับพี่น้อง พี่น้องผมเจอของดี ผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ อันนี้ก็ขายได้ครับปองปีเนียมก็ขายได้ครับนี่ ราคาดีอยู่เด้อครับนี่ พี่น้องลองเก็บไปนะครับ อันนี้ก็กวดก็ขายได้คือกันครับ อันนี้ก็ขวดพลาสติกครับก็ขายได้คือกันครับ พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บไปไว้เด้อครับ ปองปีเนียมนี่โลละหลายบาทด้วยเด้อครับนี่เก็บไปไว้เลยเด้อครับ ผมเห็นแล้วผมเก็บไปตลอดเลยครับนี่ของฟรีครับเฮาบ่ได้ซื้อเขา ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินได้คือกัน นี่เด้อครับพี่น้องขวดพลาสติกแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ เป็นขวดน้ำยาทำความสะอาดครับเฮาสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพอเฮาใช้เบิดแล้วเฮาก็เก็บไว้ครับพอได้หลายๆแล้วค่อยไปขายอีกเทื่อหนึ่งครับ
Wow.
ตามร้านรับซื้อของเก่าเด้อครับ เด้อ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าแบบนี้ก็ขายได้คือกัน นี่ครับพี่น้องครับขวดพลาสติกแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ ผมเก็บมาจากที่ทำงานผมครับเฮากินเบิดแล้วเฮาก็เก็บไว้ครับ
Wow.
เก็บไว้แต่ขายครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ พี่น้อง อันนี้เป็นขวดน้ำครับ ที่ผมกินอยู่โรงงานครับ ผมก็เก็บไว้ทีละนิดทีละหน่อย เพื่อเอามาไว้แต่ขายครับ พี่น้อง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ พี่น้องเฮาเก็บไว้ก็ว่าได้ปริมาณจักหน่อยเฮาจั่งไปขายครับ
Wow.
ตามร้านรับซื้อของเก่าครับ แบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ นี่นี่ครับ แบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับนี่ ผมย่างไปเฮ็ดงาน ผมเห็นผมก็เก็บมาครับ ถิ้มไว้ตามพื้นจั่งซี้แหละครับ
Wow.
บางคนกินแล้วก็ย่างหนีมาตั้งไว้เอาถิ้มไว้ตามพื้นตามถนนนี่แหละครับ ผมเห็นผมก็เก็บมาครับ พี่น้องเห็นเก็บมาเลยนะครับ เศษขยะนี่มาเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ครับพอได้จำนวนจักหน่อยเราจั่งเอาไปขายครับ
Wow.
ตามร้านรับซื้อของเก่านั่นแหละครับ แบบนี้ก็ขายได้เหมือนกัน นี่ครับพี่น้องขวดพลาสติกที่หลายๆคนกินแล้วแล้วก็ถิ้มไว้ข้างทาง แบบนี้ผมก็เก็บมาครับ ขายได้คือกันครับ จะเป็นขวดน้ำอัดลมพี่น้อง สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ
Wow.
ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ นี่พี่น้องขนาดไปลี้อยู่ใต้ร่มไม้ผมก็ยังเก็บมาไว้ถ้าขายครับ อันนี้เป็นขวดแก้ว ขวดเครื่องดื่มชูกำลังครับ ขายได้คือกันครับขวดแบบนี้ ผมยังไปธุระหรือว่าผมยังไปตลาดจั่งซี้ผมเห็นผมก็เก็บมาครับ ขวดแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ เนี่ยพี่น้องได้ขวดพลาสติกมา แต่เราได้มาในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราบ่แกะสติกเกอร์ออกนี่ มันก็สิขายได้อีกราคาหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเราแกะสติกเกอร์ออก เอาคัตเอาคัตเตอร์กรีดสติกเกอร์ กรีดสติกเกอร์ตัวนี้ออก กระป๋องเบียร์แบบนี้ก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง
เราเราไปขายแบบนี้
พี่น้องเก็บไว้เลยเด้อครับเด้อ
เราก็สิได้อีกราคาหนึ่งครับ
ผมเห็นมันวางอยู่พื้น
Wow.
ผมก็เลยเก็บมาขายครับ ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง พี่น้องกินแล้วก็อย่าถิ่มนะครับเด้อเก็บไว้ถ้าขายครับ หลายคนกินแล้วก็โยนถิ่มแบบนี้แหละพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องโยนถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายครับ ขายได้เบิดครับ เราเอาขยะพวกนี้มาเปลี่ยนเป็นเงินครับพี่น้อง รีไซเคิลได้เด้อครับ เด้อ พี่น้องบ่ต้องถิ่มเด้อครับ หลายคนกินแล้วก็มาตั้งไว้แบบนี้ ผมเห็นผมก็เก็บมาขายครับพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องถิ่มนะครับ เก็บไว้โลดครับ ขายได้คือกันครับ นี่เป็นอีกขวดหนึ่งพี่น้อง ขายได้คือกันครับ พี่น้องกินแล้วก็เก็บไว้เด้อครับบ่ต้องโยนถิ่ม เราเก็บไว้แต่ขายครับ เอามาเปลี่ยนเป็นเงินครับ ขวดเบียร์ก็ขายได้เด้อครับ นี่ครับพี่น้องขวดเบียร์ที่เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ตั้งไว้ เฮาก็ไปเก็บมาไว้แต่ขายครับ ของฟรีครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ พอเก็บมาแล้วได้เป็นจำนวนจึงไปขายตามร้านของเก่าครับ ขวดแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับ นี่พี่น้องขวดเขียวๆแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับ พี่น้องเก็บมาเลยนะครับบ่ต้องห่วงว่าสิขายบ่ได้ครับ ขายได้ครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ
Wow.
พี่น้องเก็บมาเลยครับ ผมเห็นผมก็เก็บมาตลอดแล้วครับนี่ ขวดแบบนี้สิเป็นขวดเหล้าขาวครับ แก้วใส่กาแฟแบบนี้ก็ขายได้เด้อครับ นี่พี่น้องแก้วใส่กาแฟแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับ พี่น้องเห็นแล้วก็เก็บมาเลยครับ ขายได้ครับ เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ถิ่ม ผมเห็นผมก็เก็บมาครับ ขายได้คือกันครับ พี่น้องเก็บเลยนะครับ เด้อ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ
Wow.
ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันเด้อครับ นี่ครับพี่น้องที่วางอยู่ใต้ท้องรถครับ เดี๋ยวรถสิเหยียบผมเห็นผมก็เก็บเอาไว้ไว้ถ้าขายครับพี่น้อง ขวดนี้เป็นขวดโซดาครับ ขายได้คือกันครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับ
Wow.
พี่น้องกินแล้วก็บ่ต้องถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายครับ ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้องขวดนี้เป็นขวดนมเปรี้ยว พี่น้องบ่ต้องถิ่มนะครับ เก็บไว้ถ้าขายโลด ลูกหลานกินเบิดแล้วก็เก็บไว้ถ้าขายครับเฮาสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพี่น้อง ลูกหลานกินเบิดแล้วผมก็เก็บไว้คือกันครับ
Wow.
ขวดแบบนี้ก็ขายได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องขวดน้ำยาทำความสะอาดก็ขายได้คือกันครับ พี่น้องอย่าถิ่มเด้อครับ
Wow.
เก็บไว้เลยครับ ขายได้คือกันครับ เปลี่ยนเป็นเงินได้ครับพอใช้เบิดแล้วก็เก็บไว้เด้อครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนี่ยเด้อครับ พี่น้องเบิ่งคลิปผมแล้วเป็นจั่งใดคอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับ พี่น้องอยากให้ผมเฮ็ดคลิปอิหยังว่าอันนี้มันขายได้บ่พี่น้อง คอมเมนต์มาบอกผมได้เด้อครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันขายได้บ่อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe คลิปนี้บ่มีหยังหลาย เจอกันคลิปหน้าครับ สู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง